นะคะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มีใครบ้างพี่นัตตี้แหล่งท่องเที่ยว
ที่ขา
พี่ขาบอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ
ท่องเที่ยวชุมชน
ภูเก็ตท่องเที่ยวชุมชน
แม่เสงี่ยมค่ะ
คุณแม่ เสงี่ยมได้
การ Hall of Fame ค่ะ
อ๋อใช่แต่ด้านสาขาไหนนะคุณแม่
สาขาการจัดการการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะยั่งยืนค่ะ
โอเค เชียงรายเจ้าเชียงรายเจ้าอันนี้รู้พี่พัฒพันธ์เลยโอเคค่ะแล้วก็สปา
พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณครับ ครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะคะหรือรางวัลกินรีเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลผู้ทรงที่ทรงคุณภาพมากๆสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะปีนี้นะคะก็จริงๆแล้วทุกสาขาที่เข้าประกวดเนี่ยต้องถือว่าเป็นเพชรน้ำงามของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวปีนี้เองนะคะเรามีเป็นการประกวดเนี่ยในครั้งที่ 15 ซึ่งการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2539 นะคะเราจัดทุกๆ 2 ปี ปีนี้ถือเป็นวันท่องเที่ยวโลกนะคะเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากเจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตน์ นะคะราชกัญญาเดี๋ยวขอโทษทีเราได้รับ เดี๋ยวขอคัดตรงนี้นึงนะ ทูลกระหม่อมหญิงนะคะ เราได้รับ จริงๆเราได้รับ ไม่เดี๋ยวนะ
และพระกรุณา
เราได้รับพระกรุณาธิคุณนะคะจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะคะมาพระราชทานรางวัล ซึ่งในปีนี้นะคะเรามีการประกวดรางวัลเนี่ยออกเป็น5ประเภทนะคะ ก็คือ 1 ในส่วนของรางวัลแหล่งท่องเที่ยวนะคะ2รางวัลที่พักนะคะ3รางวัลในส่วนของรายการนำเที่ยวนะคะ4ก็คือรางวัลที่เป็นในส่วนของ ภาค การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะแล้วก็5ก็คือรางวัลในส่วนขององค์กรที่มีการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งปีนี้เองเนี่ยค่ะก็เป็นที่น่ายินดีนะคะเรามีผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งสิ้น151รางวัลซึ่งก็หนึ่งในนั้นนะคะรางวัล Hall of Fame ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมมาแล้วถึง3ครั้งวันนี้นะคะทุกท่านทั้ง6ท่านนี้ได้รางวัล Hall of Fame นะคะ ในส่วนประเภทที่2ก็คือรางวัลยอดเยี่ยมนะคะเรามีทั้งสิ้นเนี่ย17รางวัลแล้วก็ในส่วนของรางวัลดีเด่นนะคะมี59รางวัลและรางวัลที่สำคัญอีกรางวัลหนึ่งค่ะก็คือรางวัลมาตรฐานสู่ความยั่งยืนหรือรางวัลกินรีสีเขียวนะคะเรามี69รางวัล ทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพชรน้ำงามเป็นเพชรเม็ดงามที่จะส่งต่อคุณภาพความยั่งยืนและก็ส่งต่อมาตรฐานการบริการและก็สินค้าให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติได้เห็นนะคะว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมในการที่จะเป็น Sustainability Hub ของโลกนะคะซึ่งเราก็ทำได้ดีมากๆนะคะก็ในครั้งนี้เองนะคะก็ถือว่าหลังจากที่ทุกๆท่านได้รับรางวัลแล้วนะคะหรือ สถานประกอบการธุรกิจบริการที่ยังไม่ได้รับรางวัล การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็จะมี กิจกรรมที่เรียกว่า Upskill Reskill ให้กับสถานประกอบการในทุกๆประเภทนะคะสำหรับผู้ที่รับรางวัลเนี่ยเราก็จะมีการต่อยอดนะคะในแง่ของเชิงด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์และที่สำคัญก็คือการ Upskill เช่นเดียวกัน เราจะมีการเชิญสถานประกอบการที่ได้รางวัลเนี่ยออกไป trade show road show รวมถึงในส่วนของการให้ privilege ต่างๆ ที่จะเป็น frontliner เพื่อที่จะส่งเสริมการขายให้กับนักท่องเที่ยวในทุกๆกลุ่มค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่ที่แจ้งว่ามีการเพิ่มรางวัลความยั่งยืนขึ้นมาค่ะรางวัลนี้มีความหมายอย่างไรบ้างกับการท่องเที่ยวของไทยอะค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าตอนนี้เนี่ย ทั่วโลกนะคะให้ความสำคัญกับในเรื่องของ ความยั่งยืนอย่างมาก SDG 2050 เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ต้อง นำความยั่งยืนไปสู่ SDG ให้ได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็ได้ มีการนำ SDG มา compliance กับในส่วนของ STG หรือ Sustainable Tourism Goal ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ มีการดำเนินการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น CF Hotel นะคะหรือเป็นการให้ Star Rating สำหรับผู้ที่ได้รับ ดาวแห่งความยั่งยืนเนี่ยในส่วนของ SDG เช่นเดียวกัน การประกวดรางวัลอุตสาหกรรมนี้ถือว่าเป็น tier สูงสุดก็คือว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือองค์ประกอบของการบริหารจัดการและการพัฒนาสินค้าและ Product ที่มุ่งสู่ความยั่งยืนดังนั้นเองเนี่ยค่ะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหมุดหมายที่เป็น Premium Destination สำหรับเทรนด์ของโลกก็คือเทรนด์ของความยั่งยืนค่ะ
ในส่วนของททท.จะมีทิศทางยังไงในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ ทิศทางของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยนะคะเราดำเนินการมาโดยตลอดนะคะแต่สิ่งที่ต้องบอกว่าเราต้องเพิ่มความเข้มข้นให้อยู่ในทุกอนูและในทุก DNA ของทุกภาคส่วนธุรกิจไม่ใช่แค่ทุกภาคส่วนธุรกิจนะคะองค์ประกอบที่สำคัญนี้เนี่ยต้องไปอยู่ใน DNA ของนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการทุกคนด้วยถ้าเราทำแบบนี้ได้แล้วนะคะเรามีตัวชี้วัดที่ชัดเจนเรามีการบริหารจัดการที่ชัดเจนเรามี KPI สำหรับการวัดความสำเร็จที่ชัดเจนเนี่ยค่ะก็ถือว่าเราเป็น Premium Destination และประกอบกับนะคะในปีหน้านี้นะคะเราจะมีแคมเปญ Amazing Thailand Healing is the New Luxury ก็คือในส่วนของการเยียวยาการบำบัดเนี่ยคือมีคุณค่าที่สุดในชีวิตการเยียวยาการบำบัดสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวร้องหาก็คือในเรื่องของความยั่งยืนเพราะฉะนั้นก็เป็นองค์ประกอบที่ complete และก็สมบูรณ์อย่างมากค่ะ
ตรงจุดนี้ผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลหลังจากนี้ททท.จะมีในเรื่องของการส่งเสริมแนวทางการประกอบอาชีพ แล้วก็ได้รับรางวัลจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่เรียนไปนะคะว่าในปีนี้เองเนี่ยเรามีผู้เข้าร่วมสมัคร Tourism Award เนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีผู้ที่ผ่านเข้ารอบแล้วก็ได้รับรางวัล ซึ่งผู้ที่ผ่านเข้ารอบและได้รับรางวัล หรือผู้ที่พลาดรางวัลในปีนี้เนี่ยค่ะอย่างที่ได้นำเรียนเลยนะคะ เราจะมี หลักสูตรที่เรียกว่า Upskill Reskill for Excellence นะคะ for Sustainability แล้วก็ for Excellence Management เนี่ยให้กับทุกคน แต่สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยเราก็จะมี privilege ก็คือในด้านของ PR และก็ Marketing privilege ต่างๆ และในขณะเดียวกันนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในส่วนของภูมิภาคยุโรปเนี่ยเราก็กำลังร่วมมือกับ WTCC นะคะสมัชชาการท่องเที่ยวโลกนำเอาตราสัญลักษณ์ท่องเที่ยวยั่งยืนของเราเนี่ยนะคะก็ Tourism Award เนี่ยไป ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่จะทำให้ WTCC เนี่ย คือให้ความสำคัญกับ Tourism Award แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตราการันตีให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยได้มาท่องเที่ยวผ่านผู้ประกอบการที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Tourism Award นี้ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการแต่ละท่านพูดถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้หน่อยค่ะท่านค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณทททนะครับที่เห็น โอกาสแล้วก็คุณภาพของสินค้าการท่องเที่ยวไทยนะครับโดยเฉพาะเรื่องสินค้าเชิงสุขภาพนะครับในกลุ่มของเราเองก็เป็นตัวแทนของกลุ่มสินค้าเชิงสุขภาพนะครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านผู้ว่าเรียนนะครับว่า Healing is a new luxury ก็เป็น mega trend ที่สำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนะครับและเชื่อว่าการแบบไทย
พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนานะครับอยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ล้านนาสร้างสรรค์ของ อยู่ใน SDG ตัวที่ 11 นะครับ ความยั่งยืนของชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ เรามีกิจกรรมที่ต้องส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องศิลปวัฒนธรรมล้านนาตลอดเวลานะครับ มีเรือนโบราณอยู่ 14 หลังครับ อายุรวมกันเกือบพันปีนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณททท.มากที่เห็นคุณค่าของเรานะครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ทุกเพศทุกวัยที่เข้ามานะครับ เรามีกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ปลายปีนี้เราก็จะมีกิจกรรมล้านนาสร้างสรรค์ Festival นะครับ ก็ขอเชิญครับในธันวาคมครับขอบคุณมากครับ
เชียงราย
ค่ะจากโรงแรม The River by กะตะธานีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทางทททนะคะ ทางเรามีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับการบริการการบริหารจัดการและก็สิ่งแวดล้อม เป็นตัวอย่างให้กับโรงแรมในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ ที่จะบอกว่าทุกๆคนสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเล็กหรือโรงแรมใหญ่ ถ้าเราตั้งใจเราก็จะพัฒนาตัวเองได้ค่ะ
เชิญคุณแม่
ค่ะ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาต้นจันทร์ ชุมชนท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นท่องเที่ยววิถีชุมชนขายวิถีชุมชน ขายภูมิปัญญา ค่ะคือจุดเด่นคือที่นี่ก็อยู่ที่ ผู้คนในชุมชนค่ะผู้คนเป็นเจ้าของร่วมกันโดยการที่บริหารจัดการชุมชนของเราเองได้อย่างยั่งยืนค่ะก็ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ คอย สนับสนุนทุกเรื่องทุกอย่างเป็นที่ปรึกษาให้กับชุมชนตลอดมาจนได้ผ่านของรางวัลมาถึงขั้นนี้ค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับผมเชื่อว่าพลวัตเปลี่ยนโลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวชุมชนเองเนี่ยครับต้องเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่เราเรียกว่า local experience นะครับคือการท่องเที่ยวในชุมชนเราใช้การท่องเที่ยวไปเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแต่สำคัญที่สุดคือ local is luxury นะครับสิ่งที่เป็นชุมชนเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานในเรื่องของการท่องเที่ยว พร้อมทั้งของสินค้าและก็บริการด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เรามองก็คือเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมองทั้ง3มิติก็คือสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจนะครับแต่ของย่านเมืองเก่าเองเนี่ยนะครับเราใช้วัฒนธรรมเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความประทับใจกับนักท่องเที่ยวนะครับสิ่งที่ผ่านมาที่เราทำเรื่องของการเที่ยวในชุมชนเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจนทำให้เราเนี่ยมียอดการจองของนักท่องเที่ยวจากเรือสำราญเนี่ยนะครับเต็มจนถึงเมษายนปีหน้าแล้วนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้รับ การสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการนะครับแล้วเราใช้การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมาเป็นการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวครับขอบคุณมากครับ
เชิญค่ะคุณนัตตี้
ในส่วนของ Accessible Thailand Tourism for All นะครับก็โดยบริษัท Nutty Adventure เราดีใจครับที่ได้รางวัลนี้แล้วเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวใหญ่ที่ททท.สนับสนุนอย่างจริงจังว่าการที่เราไปถึงความยั่งยืนได้โดยที่ไม่ทิ้งใครไม่ว่าจะอยู่ในสภาพร่างกายแบบไหน นั่นคือก้าวที่เราทำให้โลกเห็นนะครับว่าถ้าคนพิการเที่ยวได้ใครๆก็ต้องเที่ยวได้ เมืองไทยใครๆก็อยากเที่ยวครับใครๆก็เที่ยวได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไหมคะ ให้เราเก็บไมค์ค่ะ
พูดผิดพูดผิด
ขอวิดีโอหน่อย ระวังนะคะ
ถ่ายเสร็จแล้วลงไปด้วยนะคะ
ต้องนี้นะคะต้องหลักโอเคค่ะ
ขออนุญาตนะครับผม1 2 3
ขออนุญาตกล้องนี้ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม ดูครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครูค่ะ อุ้ย หนึ่งสอง ค่ะหนึ่งสอง กล้องหลัง กล้องทีวีด้วยนะคะ วิดีโอนะคะ ได้ไหมคะ
โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะครบนะคะ
หมดแล้วนะไปแล้ว ไปงานอีกไหม ครึ่งชั่วโมงไปละ